สวัสดีครับ ดวงชะตา คุณที่เกิดในราศีกุมประจำปีพุทธศักราช 2564 ปี 2564 เป็นปีแห่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดีฟันธงครับ ชาวราศีกุมมีดาวประจำตัวคือดาวราหู ในห้วงช่วง ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 2563 ที่ผ่านไปนั้น ดาวประจำตัวของชาวราศีกุมเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ในภพที่เรียกว่าพันธุ หมายว่า ชาวราศีกุมจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านที่อยู่ ชีวิตงานเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญ ประกอบกับดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีโคจร เป็นวินาศต่อดวงชะตาและบางมุมก็โคจรเข้ามาทับเรือนชะตาของชาวราศีกุมนั่นจะหมายความว่าจะมีองค์ประกอบของการเปลี่ยนแปลงที่พลิกผันบางมุมเหมือนว่าร้ายแต่โอกาสกลับเป็นโอกาสดีพลิกผันกับตาลปัตรกันได้ บางจังหวะเวลาเป็นจังหวะเวลาที่จะต้อง มีการได้รับการเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของบุญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีเกณฑ์การพลิกผันราศีกุมนี่นะครับเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ เพราะราศีกุมมีดาวประจำตัวคือราหู ใครเป็นหมอดูต้องรู้เลยว่าราหู เป็นธาตุลม อยู่ในอากาศ ราหูมีสภาวะของความแปรปรวนที่เปลี่ยนแปลง ราหูมีสภาพเป็นยักษ์ที่รอบรู้ รู้คดีธรรมเพราะไปฟังธรรมแล้วมีพุทธรูปปางปวดอสุรินทราหู มีสภาพเป็นยักษ์ที่ดุ มีสภาพเป็นหลายสภาพดังนั้นเนี่ยคนเกิดวันพุธกลางคืนคนเกิดราศีกุมจึงมักมีลักษณะที่เล่ร่อน เกิดจังหวัดนี้ไปอยู่ที่นู่นไปอยู่ที่นี่ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเรียนจบมาด้านนี้ไปทำงานด้านนั้นอะไรเงี้ยนะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆไอ้คนที่รู้เยอะเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆถ้าจะเชื่อต้องมีเหตุมีผล หรือต้องเห็นไประยะเวลาหนึ่งในความเป็นจริงเพราะฉะนั้นนี่คือวิถีของชาวราศีกุมเป็นแบบนี้ ถ้าใช่คุณก็ต้องมาดูกันต่อถ้าไม่ใช่คุณก็กดออกไปแต่ว่าเฮ้ยทายแค่พื้นราศีไม่ทายไม่แม่นก็ต้องมาดูทำไมก็ไม่ต้องดู คนเกิดราศีกุมที่ผมเจอส่วนใหญ่ผมไม่ได้บอกทุกคนนะ หนึ่ง เกิดมามีบุญหนักสักใหญ่พ่อแม่ชิบหายตายห่าหมดหรือพ่อแม่ยังอยู่ก็พ่อแม่แยกทางกันหรือถ้าพ่อแม่ไม่แยกทางกันตัวเองก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ไปอยู่กับปู่ตายายายหรืออาจจะไปอยู่ไกลๆเช่นพ่อแม่พ่อแยกทางกับแม่แล้วแม่ไปอยู่อังกฤษแม่ไปอยู่เยอรมันแม่ไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ตัวเองก็อยู่กับพ่อหรืออยู่กับปู่ตายายายชีวิตมันแปลกๆนะเรียนไปทำงานด้านหนึ่งหรือพ่อแม่อยู่ครบไปแล้วแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วไม่มีความสุขต้องแยกมาอยู่ต่างหาก ราศีกุมเป็นงี้ใช่ไหมอ่ะนี่ราศีกุมเป็นแบบนี้นี่คือชีวิตของชาวราศีกุม ตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีกุมเนี่ยโคจรมีตำแหน่งเป็นนิจแปลว่าเสื่อมหมายความว่าตั้งแต่วันที่10กันยายนปี2013ที่ผ่านมานี้ จนถึงวันที่31มีนาคม30-31มีนาคมปี2015ปีครึ่งนะ ปีนู้นเลยนะ ชาวราศีกุมจะมีความเบื่อเซ็งสุดๆในสภาพเดิม แปลว่าต้องเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนคู่อันนี้แล้วแต่คุณนะไอ้เปลี่ยนคู่นี่มันอันตราย มันอันตรายครับไอ้เรื่องการเปลี่ยนคู่เนี่ยนะฮะเพราะมันเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดเขาไม่อยากจะเปลี่ยนเขาอยากจะอยู่ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเปลี่ยนได้เลยครับพี่นะแต่พี่ต้องตายอย่างเงี้ยว่าไงมันอันตรายเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเปลี่ยนคู่เนี่ยคุณต้องคิดตั้งแต่ก่อนมีคู่แล้ว ชาวราศีกุมนะครับ ดวงชะตาโดยภาพรวมเจาะลึกเรื่องการเรียน การอ่านเขียนเรียนสอบเนี่ยมีเกณฑ์จะมีปัญหามาก มีปัญหาเพราะติดสถานการณ์โควิด -19 ก็ได้ ถ้าคิดแบบไปตามปกติถ้าทำโหราศาสตร์เนี่ย ดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนเนี่ยนะครับโคจรเกื้อกูลให้คุณต่อชาวราศีกุมในช่วงตั้งแต่ กลางปีถึงปลายปี 2563 ที่ผ่านมา แต่พอพ้นวันที่ 14 พฤศจิกายนไปแล้วนะครับของปี 2563 จนถึงวันที่ 29 มีนาคมปี 2564 ดาวการเรียนเป็นวินาศแก่ดวงชะตาและเป็นนิจการอ่านการเขียนการเรียนการสอบมักไม่สำเร็จต้องขยันให้มากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ฟังเสร็จแล้วใจหดหู่เลยไม่ใช่แบบนี้แปลว่าต้องขยันมากกว่าเดิม 2-3 เท่า แต่พอพ้นวันที่ 29 มีนาคม 28 เข้า 29 มีนาคมไปแล้วนะครับ จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนดวงชะตาชาวราศีกุมจะดีมากจะประสบความสำเร็จในการอ่านเขียนเรียนสอบเห็นไหมมันมีดีมีร้าย ต้นปีมกราถึงมีนามีปัญหาแต่พอพ้นจากวันที่29 มีนาคมไปแล้วดวงชะตาเรื่องการเรียนดีมาก เข้าใจยังครับดีไปถึงเมื่อไหร่ดีไปถึง15มิถุนายนแปลว่า เมษาพฤษภา แล้วก็มิถุนายนอีกครึ่งเดือนอย่างนี้เป็นต้น แล้วพอจะมีจังหวะดีหนึ่งประเภทหนึ่งคือจังหวะนี้ดีหนึ่งประเภทสองดีแต่ลดพลังลงมาก็ตั้งแต่ประมาณวันที่16มิถุนายนถึงวันที่27กันยายน ดาวพักไงพักทับองศา พักทับราศีกุม นี่คือจุดของการเรียนเป็นงี้เรื่องการงานน่ะ การงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกุมเนี่ยคือดาวอังคารครับราศีพิจิกคือกรรมะราศีธนูคือลาภะราศีมังกรคือวินาศนะเพราะฉะนั้นราศีพิจิกเป็นดาวเจ้าเรือนการงานมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ในเรือนการงานดังนั้นชาวราศี กุม การงานของชาวราศีกุม คนอื่นอาจจะไม่ดูงี้ แต่อาจารย์ดู ดาวเจ้าเรือนการงานชาวราศีกุมนับตั้งแต่ต้นปี 2564 ดาวอังคารดวงดังกล่าวที่ว่านี่นะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีในราศีเมษ แล้วหลังจากนั้น45วันโคจรเดินหน้าครั้งหนึ่ง45วันครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งไม่มีวิปริตพักเลย ตลอดปี จนไปสิ้นสุดเดือนธันวาคมดาวอังคารดวงที่ว่าก็ไปโคจรในตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในภพ กัมมะราศีพิจิก หมายความว่าอย่างไร หมอดูทุกคนอื่นเขาไม่ดูแบบที่อาจารย์ดูหรอก หมายความว่าในรอบที่เป็นหมอดูมาเกือบ30ปีโดยประมาณเนี่ยนะ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรในตำแหน่งที่มั่นคงและเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจากคนที่ไม่วิปริตเลยตลอดทั้งปีแล้วเริ่มต้นดีคือหัวมกราลงท้ายดีคือปลายปีคือธันวา เป็นเกษตรทั้งคู่เป็นเกษตรอยู่ในภพสหัชชะ แปลว่าการเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงการติดต่อการประสานงานการดำเนินไปที่มั่นคงพอไปสิ้นสุดธันวาคมมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีแปลว่างานมั่นคงตลอดปีขอให้ทุ่มเทตั้งใจดีชาวราศีกุมรุ่งโรจน์รุ่งเรืองฟันธงครับ เป็นไงชัดเจนไหม ดูแบบนี้ ดูแบบนี้ นี่คืองานที่ตั้งใจทำจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานจะเริ่มต้นงานจะดีลงานจะติดต่องานจะประสานงานแน่นอนมันมีดีมีร้ายสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ทุกอย่างมันเดินหน้างานเดินหน้าและประกอบกับในช่วงที่จะรุ่งโรจน์มีความเจริญก้าวหน้าโดดเด่นในดวงชะตาอีกประการหนึ่งที่ได้รับคุณวิเศษจากบุญกุศลจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลคือวันที่ 29 มีนาคม ปี 2564 จนถึงวันที่ 28 กันยายน ชัดเจนไหมครับ และประกอบกับจังหวะดังกล่าวนี้คือตั้งแต่ 29 มีนาคมจนถึงวันที่ 28 กันยายนชาวราศีกุมมีโอกาสได้เงินมากขึ้น มั่นคงมากขึ้นสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นเพราะดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับเรือนชะตาชาวราศีกุมมาจากเรือนกระดุมพระมาจากเรือนลาภะเมื่อดาวเจ้าเรือนพบกระดุมพระคือการเงินและลาภะมาทับตนเป็นมหามงคลเป็นโกมุทเกณฑ์จะมีเกณฑ์หอมเหมือนดอกบัวรุ่งโรจน์จะ มีความเจิดจรัสมีความเจริญก้าวหน้าแปลว่างานเงินดีดังกล่าวที่ว่ามานี้ เรื่องความรักเช่นเดียวกันครับความรักเนี่ยคนเกิดราศีกุมต้องกินคู่ได้คู่ที่เด็กกว่าเรียกกินเด็กเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวอาทิตย์ดาวราศีกุมเนี่ยมีดาวราหูถือเลข8เป็นเลขประจำตัวเรือนคู่มีดาวอาทิตย์คือเลข1เป็นเลขประจำตัวมันดาวที่มันห่างกันด้วย จำนวนตัวเลขเนี่ยจำนวนนับเนี่ยตามประสบการณ์แล้วจะได้คู่ที่อายุน้อยกว่า หรือหน้าเด็กกว่า ประกอบกับชาวราศีกุมที่ผ่านมาบาดเจ็บ เลิกลาหย่าร้างอยู่เป็นโสดมายาวนานสมมตินะ จะมีโอกาสสมหวังสมปรารถนา ก็ต่อเมื่อพ้นวันที่29มีนาคมปี2564ไปแล้วไปจนถึงวันที่28กันยายนมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่หรือคนรู้ใจมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสได้พบประสบรัก ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่คุณก็เราไปเรียนรู้กันเอาเองไปตัดสินใจกันเอาเองแต่แปลว่ามันมีโอกาสมันมีดาวที่ไป spark สัมพันธ์ดาวฤดีถ้าโคจรทับเรือนชะตาใครทับอาทิตย์ทับจันทร์มีโอกาสเจอคนรักคนรู้ใจคู่หูคู่มิตรคู่ร่วมชีวิตแล้วแต่ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นรายละเอียดต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมด้วยทีนี้เอาละครับ ความรักจบ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ชาวราศีกุมเนี่ย มีดาวประจำตัวเป็นนิจเนี่ย มันไม่ใช่บอกว่าอุบัติเหตุแต่บอกว่าสภาวะแห่งการเสื่อม คนเราเกิดแก่เจ็บตายเรื่องธรรมดานะ คุณควรจะมีสักครั้งหนึ่งที่ไปหาลูกศิษย์ของผมที่พยากรณ์ดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นที่วัดเจ้าอาม ในนามของโหราศาสตร์รุ่นอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยคือเรือนพญาโหราธิบดี60อรหันต์ ก็จะมีอาจารย์แอนนะหรือนัดหมายเนี่ยมีหลายคนอาจารย์เตี้ยเนี่ยเก่ง หรืออีกคนนึงเนี่ยทัศน์ศรีอุทัยเนี่ยพวกนี้พวกศิษย์เอกทั้งนั้น หรือถ้าเกิดว่าโหราศิษย์ฟันธงเนี่ย รุ่นโหราศาสตร์ฉัตรมงคลก็อาจารย์น็อตเงี้ยนะ อาจารย์ เปิ้ลเงี้ยนะเขามีชื่อของเขาติดตามดูรายการที่ มีการไลฟ์สดใน Facebook โหรฟันธงรักเลขานิเทศ ทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะดูว่าใครเป็นใคร แล้วก็เป็นตรวจดูสักครั้งว่าพื้นดวงชะตาของเรามันเป็นไง มันมีดาวที่เกิดอุบัติเหตุไหมผ่าตัดไหมถ้ามันไม่มีในพื้นดวงชะตาเดิมเวลามันจรเนี่ยไม่น่ากลัวแต่ถามว่าอาจารย์ทำไมไม่ดูให้อ่ะมันดูไม่ได้เพราะพื้นดวงใครดวงมันไง เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเวลาผมจะถ่ายเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุเนี่ยผมจะรู้สึกลำบากใจเพราะว่าถ้าดูดาวจรเนี่ยมันไม่มีแต่ไอ้พื้นดวงเดิมคุณอาจจะมีไง มันเหมือนกับแบบดูห่างๆมันละเอียดไม่ได้หรอกเพราะมันดูแบบเป็นแมส มันต้องเข้าใจว่าโดยองค์รวมของชาวราศีกุมเนี่ยมันมีจุดน่ากลัวอย่างเดียวคือดาวประจำตัวอยู่ในมุมเสื่อมแปลว่ามันมีการเสื่อมทรุดของร่างกายในสุขภาพในโครงสร้างต่างๆเพราะฉะนั้น check up ร่างกายตรวจร่างกาย มีอะไรรักษาไปตามอาการเพื่อระวังป้องกันแก้ไขให้ตั้งแต่บัดนี้เรียกตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เรื่องราวของ มงคลบุญเสริมดวงชะตา ผมต้องพูดเรื่องนี้ และพูดมาตลอดเพราะอะไรเพราะผมทำเพราะผมเชื่อเพราะผมศรัทธา ผมไม่เคยบอกให้ใครคุณต้องดูนะหมอดูเนี่ยบอกให้คนไปทำบุญเนี่ย ผมเคยพูดมาหลายครั้งและผมก็ไม่อยากจะพูดอีกเลยเพราะพูดไปเหมือนไปกระทบคนอื่นแต่พูดแล้ว มันโดนไง คือหมอดูที่บอกให้คนทำบุญมันเคยทำไหม แต่ถ้าเกิดใครจะมาย้อนคำนี้กับอาจารย์เนี่ยดูเลย ในรอบระยะเวลาเกือบ20 ปีมาเนี่ยที่ทำบุญแล้วออกสื่อ แบบมีตัวเองเป็นประธานนะไม่ใช่ไม่ได้ทำนะประธานแล้วคนอื่นมาร่วมเนี่ยมากมายแค่ไหนอะ เป็นบุญประจักษ์จริงๆอะ แล้วไม่ทำบุญกะโหลกกะลาเนี่ยสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ซื้อที่ถวายวัดทำทุกทิศทุกภาคสร้างพระปฏิมาทำมั่นคงยิ่งใหญ่ตั้งใจ แบบมีส่วนร่วมกับมหาชน จึงต้องแนะนำ ว่าชาวราศีกุมเนี่ยเวลานี้นะ ดวงพลิกผันเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องบูชาสักการะเทพองค์หนึ่งคือพระราหูทรงครุฑเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี4ภาคเลยไปเลย ภาคเหนือคณะสดือเมืองวัดพระธาตุหริภุญชัย ภาคใต้วัดนางพญาปากนครนครศรีธรรมราช ภาคอีสานวัดสารอยจังหวัดนครศรีมา ภาคกลางอยู่ที่ศิวาลัยสถานสี่แยกรัชดาตัดลาดพร้าว ไปกราบสักการะหารูปหล่อเคารพรอยองค์หรือสิ่งที่เป็นมงคลของพระราหูทรงครุฑจะว่าจะเป็นรูปหล่อเหรียญนะครับลูกนิมิตพระราหูทรงครุฑไว้ติดตัวประจำตน ชัดเจนครับ ต่อมาพระกิ่งพระชัยวัฒน์สมเด็จธงชัยเนี่ย พลิกเปลี่ยนแปลงเพราะบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ บารมีแห่งพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า จะแผ่บารมีคุ้มครองพระกิ่งพระชัยวัฒน์สมเด็จธงชัยหรือพระกิ่งพระชัยวัฒน์ที่คุณศรัทธา และประการหนึ่งนรสิงห์ปราบมารอันนี้สำคัญ และดวงชะตาคุณมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสทั้งความร่ำรวยและโชคดี พระควัมปติหรือความบดี ปิดตามหาลาภ ไว้บูชาติดตัวเป็นมงคลบุญสร้างไม่ต้องห่วงวัดที่ผมแนะนำไปว่าจะเป็นวัดบ้านเด่น สร้าง มหาวิหารหลวงวัดแคสุพรรณ สร้างหอสวดมนต์วัดเจ้าอามสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยไปเถิด ไปทำบุญ แล้วเป็นมงคลบุญสร้างจริงๆเป็นกำลังของเรา เราไม่ใช่แค่ไปกราบพระแล้วกลับ แต่ไปสร้าง ไปร่วมบุญสร้างบุญนี้เป็นกำลังของตัวเราเรากลับมาบุญก็เป็นกำลังเราไปไหว้ไปขอมันก็แค่ลูกอีช่างขอมันกลับมาแค่ความสุขเหมือนช่วง แวบเดียวหายไปแต่บุญนั้นอยู่ไปตลอดกาลเอาละครับขอให้บุญนี้เป็นบุญที่เปลี่ยนแปลงให้คุณนั้นโชคดีตลอดปีฟันธงครับ